ทื่อไหมอินอนไป่าหออกมาแต่บายเลยจ้ะสบายดีเด้อนะสบายดีเบิร์สุขูสุขคนสบายดีอีกหอบนังพี่น้องตอนนี้เป็นช่วงใบใบสองสามโมงเราก็เลยพักกันออกมาหาเก็บผักอยู่หน้าพี่เด็กมาเอาพักกระเดาเอาพักสะเดาไปกินกับลาบมื้ออื่นเดี๋ยวออกสติกับสิไปเก็บพักกระโดนอีก ยามนี้บานเขาก็สบายอยู่อย่างหนึ่งเป็นพักธรรมศาสตร์เนี่ยกสิบบได้สื่อเนาะเป็นการเป็นงานกับยังเก็บได้ก็หาเอาหลดจ้ะห่านก็เปิดคือเก่าเด้อทุกคนแต่พี่นางอยู่เนาะลูกข่ากระโทรนำนั่นนี่อซอนบ่อยู่พี่นางกับกำลังเปิดห่านผัวขายสี่หาโมงแรงเด้ผู้ใดอยากได้ไวก็คือมาสื่อมาปิ่งเองจ้ะ เบิ่งงัวนะครัวมันหิวนะเบ,บื้งเนี่ยผมมันมากินหอดผักอันนี้แซบบ่บบัวรูบัวดิยังเนาะเพื่องแหงกับบัดิยังกินจนเปดเอ,อ,เอือดเสือดแถวนี้นะเป็นส่วนมะขามสดเก่ากับพูจนกลายเป็นแหงแรงไปแล้วแหงต่อมันก็พูนี้คือก,ก็เป็นแหงมันกายจะสิกิดยังเนานะมาเลี้ยมมาแหงเบิ่งใบได้จนแหง อาบง่ายๆหน่อยเลยแม่เอาบาเบิ่งดูพักพักกระโดดง่ามงามทุกคนปีนนานมาให้โอเคคุณพ้นปีนมาดู้วยนะมึงนั้นปีนมาหากูุี่ีนนี่จ้ะ มันปป่งไหม่หอบนีเนาะก็เลยงามแพงมันอันไา่ลวมันเลยบั็หยดมันโป่งไม้เนาะอืะเก็บทั้งพักกระโดนกระเดาใครเนี่ยถึงย่าพักโป่งนี่แหละก่นี่เบ้าไ่เอาไปใช่ไหมบ้ามีแก่อย่างบ้าพลายตู นี่เถียงนาเราเองค่ะบ้านผ้สงอายกิมโอ่กันล่างข้าวเดี๋ยวแล้วก็พอหาที่

อนหลังนี่มั่สูงเนาะถูกถอยเลยทางนั้น นมลงไปนมรงไปใส่มันคืออะไรไม่ร้ให้ได้ดีมัลงบนนีก็การร่างเลยว่ามันเอาไปเลยลูกไก่ได้ไปเลยขึ้นได้กะต่อยมาเลยอ่ะนมออกยังแวดเฮ้ยปวดนมนะครับมาให้โดย นี่นะเป็นกุ้งัวเด้อทุกคนเนะเขาเอามาลวงแล้วก็แล้วไปลวกมไม่หาคือเครื่อนึ่งจ้ถ่ายที่บุแดงพอยองสองตุ้งพอไป้ขึ้นกันแล้วเต็เ่าคอันนี้มันสกปรกอ่าตมาเบิ่งเลยตัวขยานของมันนี่ห้ามห้ามกินดิบช่วงนี้ช่วงนี้ห้ามกินดิบน้ข้าวเาอย่าง้สูวากันไเขาไปฮด็ดไววน ท่านด้เต็ต 10, ็มมือเตรียมตีในมือเป็นแต่ยากเนาะแม่มือเลมาสาวบ้านทําทเจ้าปีเลย เอาจมูกจะทากอยู่เด็มันใหญ่ที่เดวช้านมาของยังเอาห้าสกอรลงกลงหมอหรือ่อลงหมอรูอะมันแข็งเลยหรอเออมันดงอนนี้ลายมันแหกระลบนีเพิร์นนเดเป็นนีใน้เปลี่ยนน้น เป็นรถเล่ยบมาจังแล้วก็ผัดผัดตัวมัน้วยขี้หลอดเนี่ยขี้เลอดเนี่ยเหลือไปยังช่ยก่อนงามเหลือก่อนงามเลยดิเยี่ยมพอมาขับไปอีกกำลังช่ยสียาผักเข็ดเหลาไปมือเนาะตื่นมาแล้วก็มีไ่ีดนะกรยองึ้งถายมาจังน้อยจังน้อยสีมาลด อย่มารดถ้าจขัายังกวนเลยล้นมีัวเ่ยังไม่กินมือกรือุกจ๊ะไ้บมันตัดทำได้มันนะปกๆ่อยใหญ่ๆด้วย

ชาเจกับเชาา้าชข้างล่างนะเ็ก่เลขคนเนี่ยอ๋อเจ็เ็วที่ามเ็เล็เลขน่เร็วนี่เนาะ เป็นแขกคนกับนอที่มาสรยงานได้อยู่ในเที่ยงน่ทีมาหาีบอมบูก็ปได้นะมึงเด้อเลยมึงเลียนเลียนมามาเลียนมาบุงบุ้งนัง่อนเลยเหอ แล <laughs> ้จากตอนแล้วแล้วก็ยังลายแล้วก็ลายคนถอยกับไนเนาะคนลาย เรามานำเกียร์ราาน้ำกระดมวกเดียวการเสียบเบียรแล้วอย่างเพลยนนายังสิเดียวประมาณอีกคำข,ข้าอ,อ่าเดียวยวสิคออนุญาตลาเด้อเราขอบใจเพื่อสู้คู่สู้คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับประ์เดนอพ่น้อมเราโปรดติดตามตอนต่อไปนะสาไปแล้วสวัสดี